เพราะว่าช่วงโควิดนี่ เป็นช่วงที่หยุดนานเกินไปมากๆใช่ใช่ตอนนี้ก็ เราก็ทำหลาย ๆ อย่างไปด้วยในหลังหลังจากช่วงโควิดเนาะก็ คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดียวอัลบั้มอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งปีนี้ก็เดี๋ยวจะได้เจอกับ อี พี ศูนย์สามด้วย ซึ่งซึ่งอัลบั้มนี้เราพูดได้ยังนะ
พูดเลย
เราก็เหมือนพูดไปแล้วนะครับ
พยักหน้าแล้ว
ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ด้วย
ยังไงคะเหรอ
แล้วก็พฤษภา
อ่า
เหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีเพลงอะไรให้ฟังกันครับ
อ่าเอาเอาจริงคิวนนท์ตอนนี้ยาวไปถึงปีปี
ใช่
ปีไหนแล้วคะ
แปดศูนย์แล้วไหมคะ
จริง ๆ มันคือทั้งปีนี้แล้วแต่
อ่า
อ๋อ
ว่าเออก็น่าน่าจะมีสร้างได้ไหมฮะ
แลกคิวได้ไหมคะ
ตัวผมตัวเพราะว่าตัวผมก็รู้สึกสนุกอ่ะตัวผมไม่ไม่ได้รู้สึกว่าการทำงานเป็นเป็นเรื่องที่เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
วันวันหนึ่งหนูวิ่งรอบได้กี่งานเรียกหนูเนาะ
ว้ายหนูเพราะว่าผมเจอพี่แจ็คนะผมสิบหกอ่ะ
ว้ายอย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อ
แล้วตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้ว
อุ้ยขนลุกอยู่นะขนลุกอยู่นะ
ผมยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วนะนั่น
อยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณ
ใช่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของผมเลย
เอางี้ อ่าน้องนนท์งานวันหนึ่งรับได้กี่งานคะ
วันหนึ่งเหรอครับ จริง ๆ ก็ก็จะรับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็จะรับไม่ไม่ได้เยอะอย่างสมัยก่อนนี่ เขาดาวสี่งานน่ะ
โอ
ใช่ใช่แล้วจนจนมีพี่ในวงการเขาบอกว่า
้
ไม่รู้เหรอเนี่ยว่าเขาไม่รับกันผมก็บอกว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาไม่รับอ่ะ ผมก็เลยรับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราส่วนหนึ่งคือพอเรามีทีมด้วยมั้งครับการการวิ่งหรืออะไรแล้วก็พอมันมี standard ของงานที่มันต้องทำให้ได้อะ
ค่ะ
เออมัน ทางมันมันเพิ่มทรัพยากรต่างๆเลยครับแล้วก็โฟกัสไปที่กับการทำทำงานออกมาให้มีคุณภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปีนี้ตั้งใจจะปล่อยเพลง
ปีนี้เหรอจริง ๆ ตั้งใจอยากปล่อยอัลบั้มนะตัวตัวผมนะตัวผมรู้สึกกับกับ แค่ไหนอะ มันคือท่านท่านหลาย ๆ คนได้ได้เจอกับอัลบั้มแรกไปแล้ว ที่มีเบื้องหลังแบบจอมยุทธในวงการดนตรีบ้านเรามากมายอะไรเงี้ยมีมีต่างประเทศมาด้วยครับ ปีนี้นี่คือมาเยอะมากๆคนอย่างกับงานกลุ่ม
เออ
แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นศิลปินเดี่ยวมาแบบหลายปีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับการได้ทำงานกลุ่มเหมือน เหมือนเหมือนมันไปสู่พื้นที่ใหม่ ๆ ได้เยอะอะไรเงี้ยปีนี้ก็น่าจะมี color ที่ทุกคนได้มาสนุกกันเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆศิลปินทุกท่านที่จะมาร่วมสนุกกับตัวอัลบั้มของนนท์ด้วย
แสดงว่าจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์แบบอะไรเยอะ
เพราะว่าความนนท์เป็นเพลงก็ทำมาสี่หมื่นแปดพันล้านเพลงแล้วอะ
สี่หมื่นแปดพันล้านเพลงเลยเหรอ
ใช่แล้วแบบต่อไปมันจะต้องแบบ develop ยังไงโอ้มันจะขนาดไหนอะ
เธอคือวิกิพีเดียหรือเปล่า ตัวผมเหรอจริง ๆ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องขนาดไหน เพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำเพลงเพื่อที่จะสนองในการที่จะโอเค มันจะฮิตหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมทำเพราะว่า เอ้ยเพลงนี้มันดี ผมทำเพราะว่า เอ้ยเพลงนี้ผมชอบ ผมทำเพราะว่า เอ้ย เรื่องนี้ผมอยากเล่าอยากแชร์อะไรอย่างเงี้ย มันมันเกิดจากสิ่งเหล่านั้น มันไม่ได้เกิดจากกลไกของการที่ปล่อยเพลงนี้ครับ แล้วมันจะดังครับ มันมันไม่ใช่อ่ะ มันผมอันนี้ต้องอาจจะต้องแยกกันก่อน แล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งที่อยู่มาได้เป็นสิบปี เพราะว่าเราเราพยายามเสิร์ฟสิ่งที่ดีมาก่อนสิ่งที่จะเป็นที่นิยม อืมอยู่ตลอด
แต่ว่าทุกเพลงดังหมดเลยนะเพลงจำนนอะไรมันกลายเป็นไวรัลตลอดเลย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่จำนวนนี้ตลกมากเราเพิ่งได้รางวัลแบบ Song of the Year อะไรอย่างงี้ด้วยนะ ใช่เอ้ยอันนี้ผมผมโม้ได้ใช่ไหมเพิ่งเพิ่งได้ไปรางวัลนะครับแล้วก็
โมเลยค่ะ
เป็นเป็นไอเดียที่ตลกอย่างเงี้ยครับคือเอาคำแรกของนามสกุลผมจำเริญอย่างเงี้ย แล้วก็คำว่าธนนท์ก็คือเอาคำว่านนท์มามันได้คำว่าจำนนคือพี่ พี่แอมก็เนาะก็ก็เก่งอ่ะเก่งอะไรเงี้ยเอาเอาชื่อที่มันเราคุยกันตลกตลกอ่ะมารวมเป็นเป็นเพลงแล้วมันก็มันก็ฮิตขึ้นมาจริงๆได้รางวัลกันจริงๆจากจากการที่คุยกันขำๆเฉยๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็ต้องจำนนจำนน
จำนนมุกที่พี่แอมอยากให้เล่นที่สุดก่อนเล่นเพลงนี้ก็คือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับจำนนได้ไหมครับ
นี่
แล้วคนก็ ซึ่งซึ่งผมก็ยังไม่กล้าเล่นเพราะผมก็รู้สึกว่ามันมันจะฝืดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
แต่ปกติแต่ปกตินนท์ก็เล่นมุกกับแฟนคลับ
ใช่
อยู่เรื่อยนะ
ผมว่ามีแต่คนตลกตลกมาดูผมอ่ะคือคือหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าผมตลกอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่าคนดูอ่ะตลก คนดูอ่ะตลกนะสำหรับผมคือ
จริงไหมจริงไหมที่เราแบบศิลปินกับแฟนคลับจะเหมือนกัน
เหมือนกันช็อตเหมือนกันช็อต
สินเสมอสิน
feel
แต่เราชอบช็อตแฟน
เสมอ
เออ
คลับไง
เอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยชอบตัวเองนะผมก็ไม่ได้อยากให้ ใครเหมือนผมนะในที่นี้คือไม่ได้ห่วงอะไรหรอกแต่รู้ว่า ตัวเองก็มีความประหลาดประหลาดแปลกๆที่เราชอบบ้างไม่ชอบบ้างแม่เรายังชอบเราบ้างไม่ชอบเราบ้างเลยใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ไม่ไม่ได้เป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่ที่เริ่มทำงานสายนี้แต่ว่าโดยรวมก็รู้สึกว่ามีพวกเขาแล้วมันดีอ่ะคือคือมีพวกเขาแล้วมันก็ไม่เหงาเลยอะไรอย่างเงี้ยการการ เราเล่นเพลงโต๊ะริมมาเป็นร้อยเป็นพันรอบอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่า เขาร้องทุกครั้งมันก็จะเพี้ยนไม่ซ้ำกันอ่ะ
เออ
เออมีโน้ตใหม่ๆโน้ตแจ๊สแจ๊สแบบเด็กดนตรีน่างงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็ก็ผมถือว่าเราเดินทางกันมายาวนานมากครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไว้เนาะก็คือ อย่างน้องคนนึงล่าสุดผมเพิ่งทำงานแฟนไซน์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้คุยกับแฟนคลับมากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เราเริ่มทำคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจำนวนมันมันมากขึ้นนะ
ค่ะ
จำนวนของทุกๆคนอ่ะมากขึ้นแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปทั่วถึงได้มากกว่าเมื่อก่อนผมเลยผมเลยชอบการทำแฟนไซน์เพราะว่า มันได้คุยกับทุกคนแล้วก็ได้เห็นว่าจากน้องมสองที่วิ่งตามเราอย่างเงี้ยตอนนี้คือแต่งงานแล้วนะเรียนจบแล้วนะกำลังจะมีน้องแล้วนะอะไรเงี้ยคือ มันเร็วมากอ่ะมันเร็วมากแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันมันเร็วมากเพราะว่านั่นนั่นนั่นแปลว่าเรามีความสุขกับทุกช่วงขณะที่เราได้ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เออไม่ไม่ต้องกังวลอะไร
แต่กลุ่มแฟนคลับนนท์ไม่ใช่มีแค่แบบอย่างนี้นะหมายถึงว่าเด็กแบบห้าขวบ
ใช่
กว้าง
อะไร
เรา
มาก
อย่างเงี้ยเออ
เรามีวิธีการสื่อสารกับน้องๆ
เรนจ์กว้างมาก
Gen Z ยังไงบ้าง Gen Z ไงบ้าง
ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าผมสื่อสารกับใครได้
คุยกับน้องยังไงเออ
อันนี้ต้องแยกก่อนทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นคนสื่อสารได้สื่อสารดี ผมไม่เคยมั่นใจในการสื่อสารของผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าน้องๆมาคิดพี่นนท์พี่นนท์เราบอกว่าไงคะ
ก็ไม่ตอบอะไรอ่ะ
เงียบ
เพราะว่าไปตอบอะไรบางทีเด็กกลัว
เออ
อ๋อ
ใช่เด็ก
เออ
ตัวเล็กอะไรเงี้ยเคยเคยมีน้องคนนึงเอาลูกตัวเองมาแล้วมีลูกแล้ว
อืม อ่าอ่า
แล้วก็ลูกตัวเล็กมากเหมือนเม็ดถั่วเล็กๆอ่ะ
เป็นตัว
เล็กๆ
เออ
หัวเล็กไปลูก
ใช่ เริ่มคือยังเดินไม่ได้เพิ่งเริ่ม
อ่าอ่า
เออเออเออ
แบบยืนได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ถือให้เราดูอย่างเงี้ย
เออ
เจอเจอแบบบังเอิญเนี่ยครับเจอข้างนอก
ให้ลูก รับเลย
เราก็อยากก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองประมาณนึงว่า เอ้ย เราน่าจะคุยกับคนได้ น่าจะคุยกับเด็กได้
เออ
แต่ลืมไปว่าเด็กอ่ะเขาไม่ได้จะคุยอะไรกับเรา แต่ว่าเขามองเรื่อง sizing ตัวก่อนซึ่งจากมุมเด็กที่สูงไม่ถึงหัวเข่าเราอ่ะ
เออ
แล้วเขามองขึ้นมา ผมว่ามุมมองนั้นมันคือยักษ์แน่ๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือร้องไห้ตลอดบทสนทนา
ความจำเนาะ
แต่ผมว่ามันก็ดีผมว่ามันมันไม่ใช่แค่แฟนๆที่ที่ happy เวลาที่เห็นเราเติบโตอ่ะเราเราก็ happy ที่เห็นพวกเขาเติบโตไปได้ด้วยดีในการใช้ชีวิตของพวกเขา
อืม
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Ocean Life ไทยสมุทรนะครับ
ได้ค่ะ
เต็มที่กับชีวิตโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรมากครับ
อ่ะ และและอย่างล่าสุดที่ไฮโดรลิกในคอนเสิร์ตอ่ะขึ้นมา
ไฮโดรลิกเออ
หืม
ปุ๊บลงไปเลยอันนั้นมุกไหม
มุกเออ
โมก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 
อ่าเออเออ
โมกโมกก็ตั้งใจเลย
แต่คนก็แชร์เยอะ
อยากให้พี่ๆเล่นอย่างนั้น เพราะว่า
เอา
ไม่ได้คือเราเตรียมกันมาแล้วอ่ะ
เอาจริงๆเอาดี
คือมันเป็นมันเป็นคือ ผมว่าไงคือจริงเป็นมุกที่ผมอยากเล่นกับศิลปินที่มาเป็น
ๆอ๋อ
guest คอนเสิร์ตผมอะ
อ่า
บ่อย
เออ
แต่ทุกคนก็จะห่วง look ตัวเองกันนะ
อ่า
แต่ผมว่าผมไม่ซีเรียส
เลยจะ
อ่
เออ
ผมรู้สึกว่ามันบางทีคิวที่ผิดมันคือจังหวะที่ถูกอะ
า อ่า
อ่า
เออผมผมรู้สึกว่าใช่ก็หลายๆคนเข้าใจว่ามันจริงนะครับ
เออเออ
อ่ะ
มันไม่จริงนะครับ มันถูกเซตไว้แล้วถ้าดู
เออตั้งใจ
อ๋อ
front ก็จะมีแบบว่าโน่นนะโน่นแล้วก็
ตั้งใจ
will be back
เออ
เออ
มันไม่มีใครแบบทำ front เร็วขนาดนั้นนะครับ
อ่า
เออ
ซึ่งซึ่งมันก็มีการเตรียมการไม่ต้องตกใจทีมงานทุกคนมืออาชีพ
เออ
เออ
นะครับมืออาชีพ
แต่ก็ได้ผลไงเป็นไวรัลอยู่
ได้ผลได้ผลก็ทุกคนก็ดูเราไม่ค่อยมืออาชีพเลย ไม่แต่จริงๆคือมันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้แหละใช่ไหมเหมือนตอนนั้นก็ไปแทนตันไฟตันอะไร
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยไปแทนบิวกินให้พี่โอ๊ตพี่ป๊อปอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นผมน่าจะเป็นศิลปินคนเดียวในบ้านเราที่ ขึ้น Impact โดยมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะคือโทรเที่ยงคืนแล้วก็บ่ายอีกวันหนึ่งผม
อ่า
ไปเลย
ขึ้นแล้วสิบสาม ชั่วโมง
เออ
โดยที่คนอื่นเขาซ้อมกันเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยผมขึ้นไปถึงแล้วก็เล่นอะไรดีเอาเล่นเพลงผมก็ได้ครับ
เออ
แล้วก็ทุกคนก็อันนี้ก็ต้องให้ให้ความดีความชอบกับคนดูด้วยเขา welcome เราเนาะอะไรเงี้ยเขาเข้าใจว่าเออ กินป่วยหรืออะไรเงี้ยเออเราก็นะซึ่งซึ่งตัวผมก็รู้สึกสนุกอะตลอดการทำงานมันมีเรื่องตลกแบบเนี้ยเกิดขึ้นตลอดอะแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากตลกแบบเสียสติอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในวงการ ใช่ใช่
เออ
อ่าวันเกิด moment
เออ
ครับ
รู้สึกไงแบบเต็มเต็มที่ปี
ลืมเลยว่าวันเกิดคืออะไรเพราะว่าในหัวมีแต่ fansign เลย
อ๋อ
เออหนักหน่วงครับหนักหน่วงแล้วหลักๆวันเกิดผมปีนี้คือปวดหลังสุดๆเพราะว่า
ตามวัยเหรอคะ
แบกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องตามวัยเพราะเรามี fansign เราเซ็น
อ๋
อ่าอ่า
อัลบั้ม
อ
นั่งนาน
ใช่ไหมครับ คืออัลบั้มปล่อยมาปีกว่าแล้วปีกว่าสองปีแล้วแล้วก็ไม่ได้นึกเพราะไม่เคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเป็นอัลบั้มแรกซึ่งซึ่งการมีอัลบั้มมันมันยากมากสำหรับศิลปินบ้านเราอะไรเงี้ย
อ่า
พอมีอัลบั้มก็ไม่ได้นึกว่ามีอัลบั้มแล้วต้องทำยังไงต่ออ๋อต้องเซ็นว่ะ
อ่า อืม
ก็เลยพอต้องเซ็นเราก็อิงจาก จากจากที่จำนวนที่เราขายออกไป
อ่า
เซ็นเท่าไหร่เซ็นเท่าไหร่
นี่คือน้อยมากแล้วครับน้อยมากแล้วที่ขายออกไปเนี่ยก็ก็คือ
เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่า
กว่า ซึ่งก็หลักการเดิมก็โดนท้วงติงจากศิลปินที่มีอัลบั้มมาแล้วมากมาย ว่าพี่เซ็นไปได้ยังไง
เออ
พันกว่าอัลบั้มพี่ไม่รู้เหรอเขาไม่ทำกัน ผมก็จะตอบเหมือนเดิมว่า ผมไม่รู้ว่าเขาไม่ทำกัน
เออ
ใช่แต่มันเป็นเหมือนน่าจะเป็นพฤติกรรมของดาราเกาหลีมาก่อนนะสิ่งนี้ใช่ไหม
อ่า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 
เป็นเป็นสิ่งที่เวลาศิลปินต่างประเทศเขามาเขามีจัดงานไซน์อะไร
อ่า
ก็ ก็อยากจะลองทำบ้าง แต่หลักๆไม่มีอะไรหรอก หาเรื่องคุย
อ่า
เออหาเรื่องเจอหาเรื่องคุยเพราะว่าทุกวันนี้มันพอเราโตขึ้นอะไรเงี้ยหน้าที่การงานมันมันเติบโตขึ้นน่ะเรามีทีมงานมากขึ้น แล้วก็มีระบบการทำงานที่มันจะต้องเป๊ะมากขึ้นนั่นคือความคาดหวังของของเอ่อลูกค้าทุกๆท่านที่เราได้ร่วมทำงานด้วยใช่ไหมครับมันก็เลยอาจจะได้คุยกันน้อยลงอ่ะแต่ผมผมก็เชื่อมั่นในตัวพวกเขาไม่ไม่เคยแบบไม่เคยดับอะไรกับพวกเขาอ่ะเพราะฉะนั้นพอมีโอกาสไหนที่ทำแล้วได้คุยกับพวกเขาเลยเลยตื่นเต้นอะไรเงี้ย
จากที่ปวดหลังมันรู้สึกว่าเอ้ยอายุฉันมากขึ้นแล้วเหรอมีมีรู้สึกไหมมีฉุกคิดไหม
อ๋อเรื่องอายุเหรอจริงๆปวดหลังผมปวดตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะว่าผมปวดตั้งแต่ก้มซิงค์ล้างหน้าบ้านเพื่อนมั้ง
โอ้โห
นั่นคือครั้งแรกแบบ
อะไรครับเนี่ย
สิบกว่าคือบ้านเราอ่ะเราก้มเก้าสิบห้าบ้านเพื่อนอ่ะก้มเก้าสิบ
เออ
เก้าสิบองศาแบบตั้งฉากก้มอยู่เพราะเพื่อนผมตัวเล็กหมดเลยบ้านเพื่อนผมเนี่ย
อ๋อก้มเยอะเกิน
ก็เพื่อนตัวเท่าสูงกว่าศอกเราหน่อยเดียวอะพี่มัน
เออ
ใช่ไหมแต่ว่านั่นนั่นนั่นคือครั้งแรกๆที่เราปวดหลังอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องเรื่องแบบแก่หรืออะไรหรอกนะ
เออ เรือหลังนั้นเลย
ยี่ยี่สิบเก้านี่แก่แล้วเหรอ
ไม่แก่ค่ะ
ยังยังถามไปเฉยยัง
จริงเหรอ
ยัง
ใช่เพราะว่าไม่งั้นผมจะถามอายุพี่ๆเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ support support
มีซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมว่าเฮ้ยปีนี้ได้รางวัลอะไรปีให้รางวัลตัวเอง
อ๋อผมผมไม่ซื้อของขวัญให้ตัวเองในวันเกิดเลย
อ่า
ไม่มีมามานานแล้วนะเพราะว่าไม่ได้ อยากได้อะไรอ่ะ
อืม มีครบแล้ว
อืม ใช่ใช่เคย เคยแบบ เคยพยายามลองใช้ชีวิตเหมือนรวยอยู่ช่วงหนึ่งนะ พยายามแบบ เฮ้ยเรา การที่เป็นนนทนนท์นี่มันต้องช้อปปิ้งยังไงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ท้ายสุดก็ไปเดินซื้อไก่ป๊อปข้าวยำอะไรอย่างเงี้ย
ก ลับมาเหมือน
ข้างหน้า
ก็มีความสุขแล้ว
เดิมเออ
อยู่ดีแต่ว่าถ้าผมผมรู้สึกผมผมสมบูรณ์ได้ด้วยได้ด้วยคนในบ้านอ่ะผมผมต้องพูดกันตรงๆเลยผมไม่ใช่เด็กที่เกิดมาแล้วผมรู้สึกผมผมอยากได้นั่นอยากได้นี่
เออ
อ่า
ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำสิ่งนี้และถ้าผมได้มานั่นคือแปลว่าผมสมควรที่จะได้มันเออนั่นนั่นคือเท่านั้น เลยไม่มีของขวัญอะไรก็ พ่อแม่ยังอยู่ผมก็โอเคใช่ไหมเรายังมีบ้านให้กลับไปเรายังมีเตียงให้นอนสบายเป็นเตียงไฟฟ้าแบบเลื่อนปรับได้เผื่อวันหนึ่งเราแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกแล้วเหรอ
ยังไม่สามสิบเลย
เอ้ยผมผมใช้เล่นเกมนะ
อ่าอ่า
เตียงไฟฟ้านะ
ใช่เป็นเตียงแบบผู้สูง
อ่า
อ๋อ
อ่า
อายุอะ
เออ
อ่า
ผมใช้เตียงนั้นนะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะ
ไอ้ยดี
เพื่อที่จะเด้งตัวขึ้นมาเล่นเกมได้เลยหรือว่าถ้าวันหนึ่งแบบพ่อกับแม่ก้มแล้วเดาะเราก็สับเปลี่ยนได้สับเปลี่ยนได้ผมมีถึงสองตัวด้วยกันครับ
เอาไปใช้ได้เลยอ่ะ
สองตัวด้วยกัน
แล้วแล้วเราตั้งเป้าชีวิตยังไงว่าปีนี้อยากได้เดี๋ยวว่าอยากทำสิ่งเนี้ยให้เสร็จสำเร็จ
ปีนี้เหรอปีนี้สิ่งที่ผม ผมตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ทำมันที่สุดคือ อี พี ศูนย์สาม ถ้าถ้าความกังวลสุดคือคอนเสิร์ตเดี่ยว อี พี ศูนย์สาม เพราะว่า เอ่อถ้าถ้าไปถามเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำคอนเสิร์ตแรกกัน
อ่า
แล้วเราก็ทำอันจะอันที่สามแล้ว
อันนี้ขิงเลยไง
ก็ขิงได้ก็ขิงหน่อยเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีเรื่องจะขิงคนอื่นเท่าไหร่
อ่าเออ
เออ
แต่ส่วนหนึ่งคือการที่เราได้ทำงานเร็วกับเพื่อนๆแหละครับเราทำงานกันมาตั้งแต่สิบกว่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เพื่อนๆเขาอาจจะแบบสิบเก้าเขาเพิ่งได้เดบิวต์ยี่สิบเขาเพิ่งแบบเริ่มปล่อยเพลงแรกเลยครับก็เป็นธรรมดา
อ่า
เออแต่ว่ามันก็มันก็มีความ ตั้งใจหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราอยากจะลองทำมันด้านเทคนิคด้านอะไรต่างๆแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบไปคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะว่าทุกปีทุกปีคือการที่ผมทำอะไรที่ผมผมอยากจะทำแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกด้วยกันได้
อ่าอ่า
อะไรอย่างนี้เออแต่แต่แปลกแปลกมากเพราะว่า
ยังไง
เหมือนทำงานมาก่อนเพื่อนอะแล้วแปลกๆเออเอออ่ะเอองาน fansign อย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นไร เราก็มีเพื่อนได้
เออเออเออ
fansign เพื่อนๆเขาจัดครั้งแรกเพราะเขาเพิ่งเริ่มเป็นศิลปินกันใช่ไหมครับทุกคนก็จะมาบอกว่าติดตามนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ใช่ไงผมมันคือแบบ
พูดว่า
เปิดรูปมาจำได้ไหมหนูที่เคยวิ่งตามรถพี่
อ๋อเล่าประวัติเหรอ
ตอนนี้หนูจบหมอแล้วนะหนูจบวิทยาศาสตร์การกีฬาสักพักก็เดินมาแบบว่าเนี่ยอย่างล่าสุดเอาเหรียญซีเกมมาให้อะไรเงี้ย
เป็นอย่างนั้นเออ เออ
เออ
เออคือ มันไม่เหมือนที่เพื่อนๆเขาทำอ่ะ
คิดไว้
เออเนี่ยผมก็เลยบอกว่าคนดูผมมันตลกไม่ใช่ผมตลกอย่างเดียวหรอกคือ
เออ
ก็แต่ก็ดีใจครับแล้วก็ผมว่าเป็นเกียรติแหละกับการได้เติบโตไปกับพวกเขาอ่ะมัน มันจะมีสักกี่ศิลปินใน
อืม
ในยุค digital download ที่ได้ทำงานมาเป็นสิบปีอ่ะใช่
ค่ะ
digital download เร็วมาก
เออเออก็คือ
Contemporary
ทุกคนมากันเร็วมากถามถามพี่
เออ
เออ
ถามพี่แจ็คได้
อ่า
แสดงว่าแฟนๆนั้นจบหกโมงเช้า
ฮะ
จบหกโมง
fansign นั้นตกวันละเจ็ดชั่วโมงครับสองวันติด
โอ้โห
ผมนั่งและเซ็นและพูดอยู่อย่างนั้นนะเจ็ดชั่วโมงแล้วก็หั่นครึ่งวันละประมาณห้าร้อยกว่า
ค่ะ
โอ้โ
เอ
ห้า
ห
อ
ร้อยกว่า
อืม
สองวันนั้นเป็นวันที่ ผมเหนื่อยกว่าทำคอนเสิร์ตเดี่ยว ทุกอันรวมกันอ่ะ
แต่ว่าได้เจอแฟนคลับนะ
เออ
คุ้มคุ้มคุ้ม
เหนื่อยเพราะคุยเยอะใช่ไหม
ใช่เป็นจุดที่ไม่ไม่กังวลเรื่องเรื่องปวดหลังแต่ไปกังวลเรื่องแบบเป็นอัมพฤกษ์อ่ะ เพราะมันมันล้ามาก
เพราะอยู่ท่าเดิมไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ
คือคนเราไม่ได้ถูกดีไซน์มากับการ
อ่า
นั่งสวัสดีครับเป็นยังไงครับอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้น
ไม่เป็นไรเรามีไทยสมุทรโอเชียน Live
ถูกต้อง
ก็ไม่ต้องกังวลไง
ใช่
ก็ไม่ต้องกังวล
เอออ่ะ
นี่ดีวันนี้ไม่ได้นั่งวีลแชร์มาร้องเพลง แต่แข็งแรงดีครับไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้บทเล่นๆ
โอเค
แต่แต่วันนี้แหวกอก
กันเฉย
เออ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 
เนาะแหวกอกอ่ะ
ๆเอาเป็นธรรมดาครับ
ยังไง อ่า
นี่
ตอนแรกไม่เห็นหรอกแต่พอ
เออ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 
เป็นเป็นธรรมดาครับเป็นเป็น
อ๋อ
เออเออ
ธรรมดา
เฮ้ย
เอ้ย
เออเออ
สวัสดีครับ
ใช่ใช่
เออต้องมีความมีความเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อเหรอครับโอ้ยไม่ ไม่ไม่เลย
ยังไง
จริง ๆ คือถ้าใส่สูงมากแล้วมันอาจจะทำให้เราแบบหน้ากลมหรือเปล่า
อ่า
มันเป็นเรื่องแบบไปถามผู้มีความรู้มาแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวขอลึกๆหน่อย
แต่มันพออย่างนี้มันไม่ได้ดูหน้าแล้วเนี่ย
ให้ใส่เสื้อที่มันโปร่งหน่อย
อ่า
คือแฟนคลับไม่ห่วงโชว์ได้
ใช่ใช่ ไม่ห่วงผมว่าก็ร่างกายผมนะ ใช่ผมก็เออวันนี้ผมมั่นใจผมก็โชว์ไปเหอะวันไหนผมไม่มั่นใจผมก็ไม่โชว์ผมก็
เออ อ่า
เออดูดูตามงานแล้วกันว่ามัน formal casual ขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะโอเค
อ๋อขอบคุณนะเอาจะจบก็จบอย่างนี้เลยเหรอ
จบเลยจบเลยจบเลย
ใช่ ครอบครัวดูรู้เรื่อง
งงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวปวดหลัง
ใช่เดี๋ยว
งงมากเนี่ยผมเลยกลัวการสัมภาษณ์อย่างนี้ที่สุด
นอนนอนก็ ไอ้นอนนอนก็พี่ลูกเรื่องก็
ไม่ต้องกลัวอุ้ยหล่อจัง
โอเค
อ่าก็นี้นะคะ
ได้ครับ กี่ปีแล้วเนี่ย ผมอยู่กับพี่ๆมาเนี่ย นี่ก็ตั้งแต่นนเด็กอ่ะ
นนท์
เออ
อ่ะนนท์มองกล้องพี่ลูก
ได้ครับ
หนึ่งสองตึ๊ดหล่อมาก
พี่นนท์เดี๋ยวมาฝั่งนี้หน่อยนะ
ได้ครับ
นอนทางนี้หน่อยนะ
อย่าแซวผมเยอะนะผมยังไม่ค่อยมั่นใจถอดแว่นเท่าไหร่
เดี๋ยวกล้องนี้นิดนึงนะคะ กล้องนี้นิดนึง
ครับ
ค่ะ หล่อ
น้องน้อง